กราฟมันกลับดิ่งลงมาครับลดฮวบทำให้พอร์ตเราล้างไปเลยนะครับในวันแรกแล้วก็วันเดียวเท่านั้นนะครับในการเริ่มต้นและเทรดเดอร์มากกว่า 80% ครับที่จะตายอยู่ในช่วงที่ 3 นี้ สวัสดีครับทุกคนแล้วพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ Bank Over Bank ครับและวันนี้ครับผมเราจะมาพูดถึง 6 ช่วงสำคัญนะครับของชีวิตการเป็นเทรดเดอร์เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าเรานะครับที่เริ่มมาเป็นเทรดเดอร์กันเนี่ยเราอยู่ในช่วงไหนนะครับของ 6 ช่วงสำคัญในการเป็นเทรดเดอร์นั่นเองนะครับซึ่งช่วงแรกนะครับผมจะเรียกมันว่าเป็นช่วงมั่วนะครับช่วงมั่วเนี่ยก็คือเป็นช่วงเริ่มต้นนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ เราแทบจะไม่รู้เลยครับว่าตลาดแท้จริงแล้วมันเป็นอะไร เราเข้ามาแรกๆเรารู้แค่ว่าเฮ้ยตลาดทุนเนี่ยหรือว่าตลาด Forex มันเป็นตลาดที่ค่อนข้างจะทำกำไรได้ง่ายทำกำไรได้ไวนะครับเราลองฝึกเทรด demo แล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันได้จริงๆมันได้ไวมากๆสำหรับการเทรด demo ทำไมเราถึงมองว่ามันง่ายเพราะว่าตอนแรกที่เราเทรดเนี่ยเราเทรดแบบ demo ใช่ไหมฮะเราก็ใช้เงินแบบเงินปลอมเงิน demo เทรดเนาะพอเราเทรด demo แล้วมันเทรดได้ เราก็รู้สึกว่าเอ้ยถ้าใช้เงินจริงหรือว่าลงทุนจริงเนี่ยก็คงไม่ได้ต่างกันนะครับแต่จริงๆแล้วมันมีในเรื่องของการแข่งขันที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ในเรื่องของจิตวิทยารวมถึงอารมณ์ของตนเองด้วยนะครับจริงๆแล้วนะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากมากๆนะครับช่วงเริ่มต้นของผมนะครับย้อนไปเมื่อ5ปีที่แล้วนะครับเรารู้แค่ว่าเปิดออเดอร์ยังไงปิดออเดอร์ยังไงเราก็ใช้แค่ตรรกะในเรื่องของความคิดและสมมุติฐาน คิดว่ามันจะขึ้น ก็กด buy หรือว่าคิดว่ามันจะลงก็กด sell นะครับพอได้กำไรเราก็ปิดแค่นั้นนะครับผมแล้วก็ไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยนะครับจากมัน พอเราเทรด demo แล้วเรารู้สึกว่าเอ้ยมันเทรดได้จริงเราก็เริ่มที่จะเทรดจริงนะครับโดยการใช้เงินจริงๆในการเทรดเมื่อ5ปีที่แล้วครั้งเริ่มต้นนะครับและเราก็ลงทุนเงินไปนะครับ 20,000 บาทแล้วก็เทรดจริงๆเลยนะครับโดยที่เราเทรด demo แล้วก็ฝึก demo ในการเทรดเพียงแค่ไม่ถึงวัน2วันด้วยซ้ำนะครับ หลังจากนั้นก็เทรดจริงเนาะพอเทรดจริงครับตอนที่ได้กำไร100เหรียญ200เหรียญ300เหรียญเราไม่ปิดครับเราคิดว่ามันจะขึ้นอีกนะครับ แต่จริงๆแล้วนะฮะมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดหวังครับกราฟมันกลับดิ่งลงมาครับลดฮวบทำให้พอร์ตเราล้างไปเลยนะครับในวันแรกแล้วก็วันเดียวเท่านั้นนะครับในการเริ่มต้น เมื่อช่วง5ปีที่แล้วมันเป็นอะไรที่รู้สึกแบบ fail มากๆแล้วแบบเสียใจมากๆนะครับสำหรับการ เข้ามาในตลาด โดยที่เราแทบจะไม่รู้อะไรเลยสำหรับตลาดทุนหรือว่าตลาด Forex นี้นะครับ คือมันเป็นแบบช่วงมั่วจริงๆครับ เป็นช่วงที่แบบเราแทบจะไม่รู้อะไรเลย แต่ถ้าให้พูดถึงเมื่อช่วง 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ผมบอกเลยว่าข้อมูลหรือว่า information นะตอนนั้นคือมันไม่ได้มีเยอะขนาดนี้นะครับ เมื่อก่อนหนังสือเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ ใน Google ก็ไม่ได้มีนะครับ แล้วก็รวมถึงใน YouTube ด้วยเช่นกันนะครับ แทบจะมีคนออกมาสอนคือน้อยมากๆครับ แล้วอีกอย่างคือคนที่รันวงการในตลาด Forex ณช่วงนั้นนะครับ แทบจะมีน้อยมากๆนะครับ ซึ่งมันก็มีไม่กี่คนเท่านั้นนะครับณช่วง 5-6 ปีที่แล้วนะครับผม แต่ช่วง 2-3 ปีหลังนี้นะครับ มันเป็นช่วงที่คนออกมาให้ความรู้นะครับ ทั้ง YouTube เขียนหนังสือนะครับ มีหนังสือเยอะแยะให้เราศึกษาให้เราได้อ่านนะครับ รวมถึงข้อมูลใน Google นะครับ ก็มีค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคหรือว่าทฤษฎีต่างๆนะครับ พอช่วงมั่วหรือว่าช่วงแรกผ่านไปเนี่ยนะครับ มันจะเข้าสู่ช่วงที่ 2 ช่วงที่2เนี่ยมันเป็นช่วงของการศึกษาละนะครับ หลังจากที่เรา ลองเทรด demo ลองเทรดจริงแล้วก็เสียก่อนอื่นที่จะมาช่วงศึกษาเนี่ยผมจะบอกว่าหลายๆคนนะครับ ออกจากตลาดไปช่วงแรกเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าเงินทุนของตัวเองนั้นหมดนะครับ หลังจากนั้นครับก็ไปหาเงินทุนนะครับ แล้วก็เอามาเติมพอร์ตแล้วก็เทรดใหม่ สุดท้ายก็ยังอยู่ในช่วงแรกอยู่เหมือนเดิมนะครับผมก็คือยังมั่วอยู่นั่นแหละนะครับในการเทรดเนาะหลังจากที่เราสามารถผ่านช่วงแรกมาได้เนี่ยนะครับ หรือว่าช่วงเริ่มต้นช่วงมั่วเนี่ยมันจะเข้าสู่ช่วงที่ 2 เป็นช่วงของการศึกษานะครับ หลังจากที่เรามั่วมาแล้วนะครับ เราก็พยายามที่จะเอาชนะตลาดมากขึ้น โดยที่เราศึกษาหาข้อมูลหรือว่าค้นคว้าข้อมูลเนี่ยให้ได้มากที่สุด ทฤษฎีไหนมีก็ศึกษา ไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีของชาร์ลเฮนรี่ดาว ราล์ฟเนลสันอิเลียตหรือว่าริชาร์ดเดมิลวิคอฟทฤษฎีต่างๆ นานารูปแบบของแท่งเทียน แนวรับแนวต้าน trend line supply zone demand zone หรือ analysis chart pattern ต่างๆ นานาที่เราลองค้นคว้าลองศึกษา อันนี้จะเป็นช่วงที่ 2 ของเทรดเดอร์นะครับ ก็คือช่วงที่เราแบบศึกษาหาข้อมูลให้มันได้เยอะที่สุด เท่าที่เราจะทำได้นะครับในช่วงของการศึกษานี้นะครับ หลังจากที่เราอยู่ในช่วงที่2นะครับ หรือว่าช่วงที่กำลังศึกษาหรือว่าศึกษาอยู่นั้นนะครับ มันจะเข้าสู่ในช่วงที่ 3 ด้วยเช่นกัน ซึ่งช่วงที่3เนี่ยมันเป็นช่วงที่เรียกว่าช่วงสับสนนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าข้อมูลหรือว่าความรู้นะครับ information ต่างๆ ที่เราศึกษาหรือว่าค้นคว้ามาทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มตีกันทำไมผมถึงบอกว่ามันเริ่มตีกัน ข้อมูลต่างๆเนี่ยมันเริ่มแบบขัดแย้งกัน เพราะอะไรครับ เพราะว่าเราลองนำทฤษฎีหรือว่ารูปแบบเทคนิค รวมไปถึง EA หรือว่า robot ต่างๆ ที่เราได้ศึกษาค้นคว้ามาลองใช้มา เราใช้แล้วใช้ยังไงนะครับ ตามที่เราได้ศึกษามาตามรูปแบบตาม pattern ต่างๆ ที่เราได้เรียนรู้มาลองใช้สำหรับการเทรดเราก็จะค้นพบว่ามันก็ยังไม่สามารถที่จะทำกำไรให้เราได้อยู่ดี ช่วงที่3เนี่ยนะครับมันจะเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสับสนมากๆสำหรับชีวิตของการเป็นเทรดเดอร์เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าข้อมูลที่เรามีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะตีกันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ และสุดท้ายครับเทรดเดอร์ที่อยู่ในช่วงที่ 3 นี้ครับเราไม่สามารถที่จะเอารูปแบบหรือว่าทฤษฎีใดนะครับมาใช้เพื่อทำกำไรได้เลย และเทรดเดอร์มากกว่า 80% ครับที่จะตายอยู่ในช่วงที่ 3 นี้ หลังจากช่วงที่ 3 ผ่านไปนะครับมันจะเข้ามาสู่ช่วงที่ 4 ครับ ช่วงที่ 4 เนี่ยผมเรียกมันว่าช่วงอยู่รอด ช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เทรดเดอร์จำเป็นที่จะต้องอดทนมากๆนะครับ เพราะว่ามันต้องอดทนกับความรู้ที่เรามีนะครับ อดทนกับตัวเองนะครับ รวมถึงอดทนกับการเทรดนั่นเอง และในช่วงที่ 4 นี้นะครับมันเป็นช่วงที่ค่อนข้างจะสำคัญมากๆ เพราะว่าการที่เราจะผ่านช่วงที่ 3 หรือว่าช่วงที่สับสนมาได้ เราจำเป็นที่จะต้องประยุกต์ข้อมูลที่เรามีครับเพื่อนำมาใช้ในการเทรด ไม่ใช่ว่าเอาข้อมูลทั้งหมดนะครับแล้วก็มาเทรดเลย แต่ว่าเราต้องเอาข้อมูลที่เรามีเนี่ยทั้งหมดในการเรียนรู้มาเนี่ยนะครับ เอามาประยุกต์ให้ถูกกับอารมณ์ของตนเอง ให้ถูกกับจริตของตัวเอง เราถึงสามารถที่จะอยู่รอดในตลาดนี้ได้ ซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะอยู่รอดในตลาดนี้ได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องประยุกต์ใช้ข้อมูลที่เรามีเท่านั้นนะครับ อย่าเอามันมาใช้ทั้งหมด เพราะว่าตลาดเนี่ยนะครับมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเสมอ เราไม่สามารถที่เอาทฤษฎีเดิมๆหรือว่ากลยุทธ์รูปแบบเดิมๆนะครับ หรือว่าแผนเดิมๆเนี่ยมาใช้ได้ตลอด เพราะฉะนั้นลองกรองข้อมูลครับ ปรับรูปแบบ เปลี่ยนรูปแบบทำให้มันเป็นสไตล์ของตัวเองให้มากที่สุด แล้วเราก็จะเป็นเทรดเดอร์ที่อยู่รอดในช่วงที่ 4 นี้ พอเราอยู่รอดในช่วงที่ 4 นี้ได้นะครับ มันจะเข้าสู่ช่วงที่ 5 ช่วงที่ 5 นะครับ เป็นช่วงของการฉายแสง ช่วงนี้นะครับ มันจะเป็นช่วงที่เราทำกำไรได้มากกว่าขาดทุน มันจะเป็นช่วงที่เราใช้ชีวิตอยู่กับการเทรดและการเทรดก็หล่อเลี้ยงชีวิตเราได้จริงๆ ซึ่งเทรดเดอร์คนไหนที่จะเข้าผ่านนะครับ หรือว่าเข้ามาในช่วงนี้ได้นะครับ จะต้องเป็นเทรดเดอร์ที่ค่อนข้างมีวินัยพอสมควรนะครับสำหรับการเทรดของตนเอง รวมไปถึงนะครับมีองค์ประกอบที่จะเข้าใจกราฟได้ ต้องอาศัยประสบการณ์แล้วก็ชั่วโมงการบินค่อนข้างสูงมากๆนะครับสำหรับช่วงนี้นั่นแหละครับ ช่วงที่ 5 นี้นะครับเป็นช่วงที่เทรดเดอร์เนี่ยสามารถที่จะเทรดเลี้ยงชีพได้จริงๆ ซึ่งเรียกได้ว่ามีน้อยคนมากๆครับที่สามารถจะทำได้นะครับ พอช่วงที่ 5 ผ่านไปนะครับ มันจะเข้าสู่ช่วงที่ 6 หรือที่เรียกว่าช่วงเซียน ช่วงนี้นะครับก็จะมีเพียงแค่ 1% เท่านั้นนะครับที่จะอยู่ในช่วงเซียนนี้ได้นะครับ ช่วงนี้นะครับเทรดเดอร์ก็จะเข้าใจกราฟสุดๆนะครับ เป็นช่วงที่เข้าใจอารมณ์ของตนเองนะครับ ฝึกอารมณ์ได้ดีเยี่ยม มีสมาธิ มีสติในการเทรด สามารถทำกำไรได้ต่อเนื่องนะครับ รวมไปถึงทำกำไรได้มหาศาลมากๆนะครับสำหรับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เทรดเดอร์นะครับมีความเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูง สามารถที่จะแก้พอร์ตได้นะครับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ของตนเองได้ ก็เรียกได้ว่านะครับช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่แทบจะมองทะลุกราฟได้นะว่าตอนเนี้ยณเวลาเนี้ยนะครับควรออกออเดอร์อะไร และนั่นแหละครับมีเพียงน้อยนิดมากนะครับสำหรับเทรดเดอร์ที่จะขึ้นมาอยู่ช่วงที่ 6 นี้ได้หรือว่าช่วงเซียนนะครับผมเป็นยังไงบ้างครับสำหรับ 6 ช่วงสำคัญของเทรดเดอร์ก็ลองดูนะครับว่าเราเนี่ยนะครับอยู่ในช่วงไหนของการเป็นเทรดเดอร์และสรุปให้อีกครั้งนะครับช่วงที่1เนี่ยเรียกว่าช่วงมั่วหรือว่าช่วงเริ่มต้น ช่วงที่ 2 เป็นช่วงของการศึกษา ช่วงที่ 3 เป็นช่วงของการที่เทรดเดอร์เนี่ยเริ่มจะสับสน ช่วงที่4เนี่ยเป็นช่วงของการอยู่รอด ช่วงที่5นะครับเป็นช่วงของการฉายแสง และช่วงสุดท้ายครับหรือว่าช่วงที่ 6 เป็นช่วงเซียนนั่นเองนะครับผมก็ลองดูนะครับว่าเราตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงไหนของการเป็นเทรดเดอร์นั่นเองนะครับและไม่ว่าเราจะอยู่ในช่วงไหนใน 6 ช่วงสำคัญของเทรดเดอร์นี้ ถ้าหากว่าเราตั้งใจที่จะเป็นเทรดเดอร์แล้ว จงศึกษาเรียนรู้อยู่สม่ำเสมอ รวมไปถึงอดทนและเพียรพยายามมากๆครับ เดี๋ยวเราก็จะผ่านไปได้ดีในแต่ละช่วงของการเป็นเทรดเดอร์นั่นเอง และถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายบายสำหรับใครที่อยากดูคลิปถัดไปของผมนะครับ สามารถกดคลิกตรงนี้ได้เลยนะครับ กดคลิกได้เลย และสำหรับใครที่อยากกดติดตามนะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ กดได้เลยครับ ไปจริงแล้วครับ บ๊ายบาย